ใครได้ไปต้องบอกคุ้มมาก ๆ นะฮะ เป็น Toyota Corolla Altis โฉมปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งจุดแปด อี เป็นสีพิเศษขาวมุก รถคันนี้สวยมาก ๆ มือเดียวเจ้าของเดียวเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ เพื่อน ๆ ข้างในเนี่ยจะเป็น สอง สี สีดำสลับกับสีเบจตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เบาะหนังเดิมจากโรงงานกว้างขวางนั่งสบาย ข้างในออกแบบมาโฉบเฉี่ยวเลยนะฮะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ยางมิชลินพร้อมใช้ดอกแน่น ๆ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสปอยเลอร์เดิมจากโรงงาน แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุด ตอนนี้ร้านเชียร์ของเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน และถ้าในกรณีไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เราก็มีบริการวิ่งส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับ มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า หรือลูกค้าอยากจะผ่อนนานๆ ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะฮะ แล้วก็มีแถมประกันอีกมากมายนะฮะ warranty หลังการขาย ที่สำคัญลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับเราได้ รถของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนสี มีเล่มทะเบียนทุกคันนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน CheerAuto นะครับ วันนี้นะฮะผมมีรถยนต์เข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะ เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ Toyota Corolla Altis นะฮะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับเพื่อนๆ อ่า ตัวนี้นะฮะเป็นสีขาวมุกนะฮะ เป็นสีพิเศษนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมนะฮะรอบๆรถก่อนเลยนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมนะฮะ ต้องบอกก่อนรถคันนี้สวยมากๆ รถมือเดียวเจ้าของเดียว รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวพามาดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะฮะเพื่อนๆ อ่า ภายในสวยมากๆ ข้างในเนี่ยจะเป็น สอง สีสลับก็คือสีดำสลับกับสีเบจ เบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ข้างในออกแบบมาค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเลย แล้วก็ที่สำคัญ Altis เนี่ยอะไหล่ถูกนะฮะ ราคาขายต่อดีนะฮะ แล้วก็ไม่จุกจิกนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ มาเดี๋ยวเราชมภายในห้องโดยสารต่อเลยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ แล้วก็ผมขอแจ้งโปรโมชั่นของทางร้าน CheerAuto นิดนึงนะฮะ ร้านเชียร์ของเรานะครับมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย และถ้าในกรณีที่เซ็นไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เราก็มีบริการวิ่งส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์นะฮะของเราก็มีทั้งสองแบบนะฮะให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ของร้านเราเนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ หรือลูกค้าอยากจะผ่อนนานๆ ยาวๆ ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะฮะ แล้วก็มีแถมประกันอีกมากมายนะฮะ warranty หลังการขาย แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะฮะ รับประกันว่ารถของเรานะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนสี มีเล่มทะเบียนทุกคันนะฮะ ซื้อสดได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยนะครับ คุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยซื้อได้ นะครับ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนได้หมดนะฮะอ่า เรามีบริการวิ่งส่งถึงที่นะฮะมาเดี๋ยวเราพาดูด้านหลังต่อเลยนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นสปอยเลอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่นะฮะโลโก้จะติดอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะฮะอ่าตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะฮะ Toyota Altis เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของบ้านเราเลยนะฮะแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะฮะยางมิชลินพร้อมใช้ดอกแน่นๆนะครับเพื่อนๆอ่านี่เลยเพื่อนๆลองดูนะฮะในอีกหนึ่งจุดก็คือที่หน้าด้านคนขับนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบถุงลมนิรภัยอันนี้คือระบบความปลอดภัยนะฮะอ่าแล้วก็ด้านนู้นนะฮะก็จะเป็น ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับชมภายในห้องเครื่องต่อเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับชมในห้องเครื่องต่อเลยนะฮะหลังจากที่เราดูภายนอกรอบๆรถไปแล้วว่ามีความสวยขนาดไหนบอกเลยว่าห้องเครื่องด้านในนะฮะสวยไม่แพ้ด้านนอกเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้ เดิมทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะฮะเพื่อนๆซ้ายขวานะฮะฝากระโปรงเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะครับเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะฮะจะไม่มีรอยขันน็อตเลยนะฮะอ่าสวยมากๆเพื่อนๆแล้วก็คันหน้านี่นะครับเป็นคันหน้าเดิมๆเลยซูมจนเห็นเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ารถที่ร้าน CheerAuto ของเราเนี่ยเป็นรถคัดสภาพเกรด A เท่านั้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ซูมไปที่ฝากระโปรงนะครับนี่นะครับฝากระโปรงเดิมจะต้องมีมอกนะฮะมอกสติกเกอร์พวกนี้ผมจะพูดในทุกๆคลิปนะฮะว่ารถฝากระโปรงเดิมจะต้องมีแบบนี้นะฮะกันร้อนเดิมๆนะฮะโอเค แล้วก็ตอนนี้รถเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับเพื่อนๆอัตรารอบเดินเบาของเครื่องยนต์นะฮะปกติแล้วเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน รอบไม่เกินนี้นะฮะแต่ตอนนี้สตาร์ทอยู่นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่หารถ สวยราคาไม่แพงนะฮะราคาจับต้องได้แนะนำเลยนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะ Toyota Altis อะไรก็ถูกนะครับและอีกอย่างไม่จุกจิกด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากมาชมรถคันจริงนะฮะที่ร้าน CheerAuto นะครับร้าน CheerAuto ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะบางแคเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะฮะทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับหรือจะติดต่อเรามาได้ที่ช่องทางเพจร้าน CheerAuto นะฮะช่อง YouTube นะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ดูวิดีโอนี้แล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ